พี่น้องมื้อนี้พาลงมาเลาะหน้าหาดเลาะทะเล มาเบิ่งตลาดชมเล พี่น้อง เฮ็ดให้เที่ยวพี่น้องงามบ่ สวยบ่จ้า มารอกินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยว <laughs> เตี๋ยวบ่มี มีตลาดอาหารที่นำหมู่นี่เขาบ่ได้ดอกฝรั่งมีแต่ของฝรั่ง <laughs> พี่น้อง เที่ยวไอ้นั่งจะคอสูบยาอยู่ ใหญ่ก่อย นะ ถ้าพี่น้องมาเลาะโอ้ยดูกับบ่ขึ้น เจ็บหัวเข่ามักเลาะขนาดเลยแต่ว่า โอ้ยงาม สวนหย่อม สวนในคนไทยดู งามพี่น้อง จ้ะ พาพี่น้องมาเที่ยว ลงบ่ได้ดอกนาหาดแดดแดดคักเนาะมื้อนี้แดดอีหลี แดดฝนบ่ มีหม้องนั่งก็ ไอ้ที่นี่เป็นของ ร้านอาหารบ่บัด นี่ ตูบนี่
ของไผแล้วเพิ่นเฮ็ด
เขาร่วมกัน
เขาเช่าเดือนละบ่หน่อยเลย เช่าไปย่านเนาะ เขาอบตหรือเปล่า
มาเที่ยวพี่น้องมาเลาะ มาหากินก๋วยเตี๋ยวแต่บ่ได้กินก๋วยเตี๋ยว โอ้มันเป็นร้านอาหารแล้วมีหม้องนั่งกินข้าว กินของมีแต่ฝรั่ง เขาไปใส่กันวะ โอ้ยเหี่ยวเลยบัดบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง หาลง YouTube ก่อน เนี่ย หาดชมเลไม้ขาวจ้า งามคักพี่น้อง งามอีหลี มันก็ตลาด มันก็ตลาด มาพี่น้องมาเที่ยว เที่ยวภูเก็ตเด้อจ้า เที่ยวภูเก็ตเด้อจ้า งามสวย <laughs> สวยคัก หม้องนั่งถ่ายรูปพี่น้อง นั่นก็ตลาด รถเฮาอยู่ไสวะ นี่ร้านอาหาร หม้องนั่งเล่นเจ้าเอาออกบ่ได้ท่าน คิว
เอาอันนี้แจก
พาพ่อใหญ่มาเลาะ
โอ้มันเข้าห้อง
บ่แม่นพาพ่อใหญ่มาเลาะพ่อใหญ่พามาเลาะพี่น้อง อยากมาเบิ่งฟัง
อ๋อ ไป
มาเบิ่งฟังนี่พี่น้อง งามงาม งามงามพี่น้องเอ้ย หน้าหาด หาดส้มเด้พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำทะเลต่อ พาไปเบิ่งกันจะเข้า
เลยน้ำไปเลย
เนี่ยพี่น้อง ไปเจ้าเฮ็ดงามบ่ ท่องเที่ยว บ่ได้มาจักเทื่อเด้ทั้งเคิงจังมา <laughs> ทั้งเคิงจังมา
ตัวนั้นปีกตัวนั้นมัน
พาพี่น้องลงไปเบิ่งทะเล ตลาดก็อยู่ใกล้ๆนี่ก็ลงมานี่พี่น้อง ลงไปเบิ่งทะเลพาพี่น้องไปเบิ่งยามแดดนี่บ่ ไปเบิ่งยามแดดๆ หม้องนี้เขาเจ้าบ่ให้เฮ็ดบ่ พี่น้อง หม้องนั่งเล่นเย็นเย็นบรรยากาศ มีต้นเกต พามาเลาะมาล่องไปซั่น <laughs> นอนตื่นขึ้นก็พาเลาะนั่นแหละ บู๊ย ทะเลพี่น้อง แดดจั่งซี้มันคืองามแท้สีพู้น พู้นน่ะ สีงามคัก มันคือจะงามแท้น้อ
นี่นะไปถ่ายรูปข่อย
ปื๊ด
มาอยู่หม้องไหนก็เที่ยวไปถ่ายรูป
โอ้กว้างใหญ่ไพศาลอีหลีเนาะพี่น้อง สมชื่อว่าทะเลอีหลีแดดแน่เด้อนี่แนมเห็นบ่
แล้วเขาบอกว่าเขามาตาก แห้งคัก
เออเป็นตากหยังก็เป็นตาแห้งคักแดดพะโล แต่ฝรั่งเนี่ยมักแดดพู้นเขาอยู่จุดชมวิวพู้นคือหลายแต่พู้นมันกำๆอยู่ เออพู้นพี่น้องเขาอยู่พู้น น่ะ เขาอยู่หม้องเครื่องบินพู้น นะทะเลพี่น้อง กว้างใหญ่ไพศาลมาแดดๆเด้นี่บ่แม่นตะเว็นตกเด้ <laughs> มาถ่ายแดดๆให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องงามบ่ บ่มีคลื่นจ้ายามแล้งแล้ว มันร้อน พ่อใหญ่เลาร้อน โอ้ยแดดคักมื้อนี้พี่น้องเอ้ยพู้น
แต่คู่มือ
บ่
เฮ้ย
เออทั้งๆมันบ่แดดได้ตากผ้าก็จนบ่แห้งเนาะเฮ้ยสิแต่เอาผ้ามาตาก
แต่ว่าเขาว่าผ่าเจ้าก็บ่แห้งบ่เขา
แต่เอาผ้ามาตากคักพี่น้อง
เดี๋ยวคู่มือเขาว่า
อุ้ยแดดอีหลีอีหลอพู้นน่ะ ทางพู้นก็สุดลูกหูลูกตา ร้อนร้อนพี่น้องร้อนเข้าร่ม เข้าร่มเข้าร่ม
นี่มองจะมากวด
พ่อใหญ่นี่เลาก็นั่ง อยู่นี่เขาเอาไว้เฮ็ดหยังนี่
เอาไว้เบิ่งไอ้เวลาแขกมาเที่ยวเวลามันสิมีหยัง
อ๋อเบิ่งแขก
ต้องเบิ่งว่ามันดูแล
แนมเบิ่งอ๋อ
เป็นที่นั่งให้เบิ่งอัน
พวกอันนั้นบ่
นะ ปลอดรักษาความปลอดภัยน่ะเขาไร้กาดนั่นน่ะ
พวกอัน พวก เรือใหญ่อยู่พู้นพี่น้องเรือใหญ่พู้น
เพื่อว่ารักษาไอ้
เฮ็ดคิมมิมอยู่
พระราชินีเหมือนนั่นเด้
ไสนั่นบ่
<coughs> เห็นมาตั้งแต่ก่อน
โอ้ยกว้างใหญ่อีหลี นี่แหละเขาว่าสิมาตกปลายามมื้อแลงมันกินบ่ปลาน้อยนะ
บ่ฮู้ยามมื้อแลงบ่ฮู้
เขามาตกบ่คันเห็นคนตกแสดงว่ามันกิน คันมีคนมาตกแสดงว่ามันกิน คันบ่มีคนมาแสดงว่าปลาบ่กินปลามันอยู่เลิกพู้น น้ำมันขึ้นบ่รึส่ำนี่
มันก็ขึ้นขึ้นลงๆอ่ะเนาะไอ้บอกว่านี่มอง มันขึ้นก็ขึ้น ปลาลังเขียวมันมาเป็นฝูงแต่ว่าเอาหม้องหน่อยๆว่ามาใส่เอา
ไปพู้นบ่ไปเบิ่งเครื่องบินบ่
ไปเบิ่งให้หยังเครื่องบิน
บ่ไปบ่
ไปอยู่เหรอ
ขึ้นมาแล้วพี่น้อง แดดแรงย่างบ่รอดหน้าตลาด ไปทางพู้นต่อ มันสิไปฮอดจุดชมวิวรึบ่ดอกร้อนแดด พู้นน่ะเขาเฮ็ดโรงแรมหน้าหาดพี่น้อง เฮ็ดโรงแรมหน้าหาดบักหลายเลย ขี่รถพี่น้องขี่รถ ขี่รถขี่รถขี่รถเลาะหน้าหาด เข้าทางไหนอีกพ่อใหญ่
เออเขาตั้งอีกก็ได้มันโดนบิดรถอยู่
โอ้โห ให้สิตกให้สิตกคนสอด เอ้ยโรงแรมเขาเจ้าเฮ็ดใหม่ มาพี่น้องไม่เลาะอันนี้นะมาเลาะคักๆเขาเจ้าเฮ็ดงาน เขาเจ้าขายหยังไว้นำหมู่นั่นมีหยังกิน
ก็ยายแก๊สนั่นเลย
แต่ยายแก๊สบ่
เออ แล้วเจ้ายายแก๊สโอ้หลายคน
โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดงานพี่น้อง
ไป ดูที่ทำนะ
โอ้หน้าหาด นี่นะพ่อใหญ่เลามากวาดหม้องนี้นะพี่น้อง กวาดจนแปน มื้อนี้วันหยุด หยุดเสาร์อาทิตย์พี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่หน้าหาด โอ้ เฮ็ดโรงแรม เฮ็ดโรงแรมรถรับส่ง นักท่องเที่ยวพี่น้อง ละหม่อง <coughs> พ่อใหญ่เลามาเฮ็ดหม่องนี่ล่ะ ให้แขกเที่ยว มันตกลงเรื่อยเนาะนี่เนาะ อันต้นอันนี้มันตกลงเรื่อยเนาะ ง่ามันเนาะ เอ้ย บ่ได้เว้นเวลาเฮ็ดงาน เราก็เฮ็ดเด้พ่อใหญ่นี่ ของไผล่ะนี่ เขาให้นั่งอยู่บ่นี่ ให้นักท่องเที่ยวนั่งบ่ เฮาก็เที่ยวคือกันตัวมื้อนี้ เฮาก็นั่งได้ตัว อุ้ย ปวดขาพี่น้องเอ้ย จั่งซี้ล่ะ มายามกลางเว็นบ่ได้พาเลาะ มันฮ้อนแดด นะพี่น้อง หน้าหาด หน้าทะเล แถวนี้ก็พ่อใหญ่นำมากวาด มาทำความสะอาดแถวนี้น่ะ หยุดเสาร์อาทิตย์ เนี่ย มานอนอยู่ มานั่งอยู่เปลเด้อพี่น้อง เปล เก็บแอว <laughs> มานอนดิ หม่องนั่งเล่นนอนเล่น โอ้ เย็น เย็นพี่น้อง เย็นคัก เย็นอีหลี ตอนนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ยายนางขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งให้ยายนางนี่เด้อพี่น้อง ขอคนละไลค์ละแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ฮักน้อยๆ แต่ขอให้นานๆ ฮักทุกคนเด้อจ้า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายนางก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าเด้อ อายุมั่นขวัญยืน ร่ำรวย ร่ำรวย โชคให้หมาน ให้สุขภาพแข็งแรง เจริญในหน้าที่การงาน ทุกๆ คนเด้อจ้า สวัสดีจ้า ร่ำรวย ร่ำรวยจ้า